Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
โอ้
โอ้ โห
โอ้เซเลอร์มูน แป๊บนึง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 
โอ้โห
เซเลอร์มูน โอ้
โอ้โหมีวับวับแวมแวมด้วย
อันนั้นคือจอยดริฟ โอ้ โอ้
โอ้ที่รักคุณต้องไปหามาใส่แล้วล่ะชุดเนี้ย
เฮ้ย ใช่ ไม่จะเป็นเซรามา โอ้มีไม้คาถาด้วยอ่ะ
โอ้โห อื้อหือมันต้องเนี้ยแหละมันต้องเซตเนี้ยแหละโอ้โห
แป๊บนึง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  เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ซูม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 
เด็ดจริงเด็ดจริง
เฮ้ยชอบชอบชอบ
เฮ้ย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 โอ้โห
แต่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นะต้อง twintail
ต้องถ่ายช้อนต้องถ่ายช้อนต้องถ่ายช้อน
ข้างบนเป็น shell stud ใช่ไหม
นี่เราต้องวางมุมที่แบบมีสีชมพูแป๊บนึงนะฮะ
เท้าเป็น bone กระโปรงเป็นทีโอใช่ไหม
เฮ้ยเจ้าแมวอย่าบังอย่าบังอย่าบัง อ๋อเมียวเมียวอย่าบังดิเมียวเมียวโอ้ เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันได้มันได้มันได้
โอ้โหที่เราไปหัดเล่นพองแมลงเลยนี่
ซูมซูม ขาวจั๊วะเฮ้ย นี่มันคือดาว เหมือนแบบพอก่อนพอก่อน โอ้ sexy lady sexy lady จิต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  โอ้มันต้องเพลงนี้ดิ I'm sexy I know it อ่า know it อ่า ยังคิ้วเดี๋ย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 ว เพลงมีคุกขึ้นเลยอะเดดึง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  โอ้มีท่าจบด้วย อ๋อ ปื้มคุณลุงกลายเป็นคุณป้าไปแล้วคุณดอเดย์บอก เอ้ยไป quest นี้กับไม้หน่อยไป quest นี้กับไม้หน่อย event quest event quest event quest
ปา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 
ปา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 
เอ้ยที่รักชอบเหรอ event quest
ใช่ไม้รู้สึกว่ามันวุ่นวายดีอะตื่นเต้นดีอะดรีนาลีนสูบฉีดคึกคักคึกคักคึกคัก
ได้
จืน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 
มั่วมั่วมั่ว
จืนจืน
มั่ว มั่ว
เพลงเซเลอร์มูนมันอะไรนะ
เซเลอร์มูน
อืม
ยังนึกไม่ออก โอ้
อ๋อ ด้วยพลังแห่งดวงจันทร์จะลงทับแกเอง ไปแจ้งตำรวจลุงเปลี่ยนไป
ด่า
นี่พลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองจัดไปค่ะคุณลุง มัวแต่ส่องคุณลุงเนี่ย
จะตายแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง ขออย่างนี้ได้ไหม อ้า โอ้ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ฉายภาพสดตัวแทนแห่งดวงจันทร์ปะทะกับอาคุมาเอ้ยไม่ใช่คนละเรื่องกัน โอ้ยโอ้ยเหมือนแล้ว จะพวกสัตว์ประหลาดร้าย ฉันจะจัดการนายเอง
โอ้ เฮ้ย เขาสตันนี่หว่า
โอ้ ถ่ายทอดสดอยู่เฉยๆ อ่ะ อ๋อ นี่ไม้แทบจะไม่ได้ฟันสักจึกเลยนะ
โอ้ อ้าวขี่ได้แล้วแต่ไม่มีตัวให้ชน
ชนกำแพงไปก่อน อ๋อ
อือฮึ
นี่แน่
ตัวมันสั้นเนี่ย
นี่ไงมันโผล่มาเร็วมากเลย
ใช่ใช่ตัวที่สองโผล่มาเร็วที่รัก
นี่นะ โอ้โอ้โอ้คมมันไม่มีโอ้โอ้
โอ้โหตัวนี้ยาวมากยาวมาก หลงหลง
อย่าหันมาทางนี้อย่าหันมาทางนี้โอ้โห
อ้าวมันก็ตีกันเอง มันมึนอะไร
อ้า โอ้โอ้โอ้
อ้าวขี่ได้
อ้าวไม่ขี่หรอกเหรอ กลัว ขยุ่ม ขยุ่ม
ราคามันจะตายแล้วราคามัน
อ่ะ แย่แล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
อ๋อจับแล้ว
เยี่ยมยอด ฟันหักไปซะ
หักยัง ชิบ ไปไกลเชียว
เผลอๆไมค์ก็จะหยิบกล้องมาถ่ายนะฮะ เอ้ยขยุ่มแต่เขา
มันกระโดดจัง
นี่ไงอยากเห็นตอน เซเลอร์มูน
อ้าวหางขาด
มาอยากเห็นตอนเซเลอร์มูน ต่อสู้กับเราร้าย ขยุ่มทำไมเฮ้ย โอ้จะเป็น cameraman ไม่ได้ใส่
ใส่ไดเวอร์ชันหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเซเลอร์มูนของเราซูมซูมซูมเซเลอร์มูน ยังโค
แอะ
อ๋อถ่ายทอดสดเซเลอร์มูน ต่อสู้กับเหล่าร้าย เราจะขยับกล้องเข้าไปใกล้เซเลอร์มูนอีกหน่อย
โอ้ หน้ากามา เขา เอือก ทำไมฟันมันถึง
เข้ามาเดินกินเลือดเฉยๆนะฮะ
ยังไม่หัก
ไม่ได้แบบบัฟให้เพื่อนด้วยนะ
โอ้โอ้
โอ้มันจะตุยแล้วมันจะตุยแล้วมันจะตุยแล้ว
เขาก็จะตายเหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่ะ Come on babe มาตั้งไว้ไกลเลยอะ ติดซี่เพื่อนติดซี่
ตายแล้ว
อ้าวมันตายแล้วเหรอ
อือฮึ
ไม่วางกับดักไว้เพียบเลย
<laughs> อ้าวมูนไลท์
เยี่ยมมากมูนไลท์ อ้า อ๋อ คุณวิยอนบอกว่าถ้าว่าห้องเต็มคุณดอเดรีบออกนะครับคนรออยู่300กว่าคน
อ้าวขี่ได้
อ๋อ ไหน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  โอ้แม่สาวน้อยหน้าใส เธอกำลังขี่มอน ซูมฮะซูมซูมซูม
อ้าววืด
งอ ถ่ายทอดสด เซเลอร์มูนและหนูน้อยหน้าใส ต่อสู้กับมอนนะฮะ <laughs> หมายมาช่วยแล้ว อ่าอ่า โอ้ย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 
มันจิ้วเหลือเกิน
มันจะตุยแล้วแหละไม้ว่า
อือฮึอือ เพื่อ
หรือไม่จะผันตัวเป็น cameraman ดี
อ้าวแล้วใครจะตีมอน
โอ้ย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  อ๋ออ๋ออ๋อ
เพื่อ
หัว โอ้โอ้ไม่ลืมกินเลือด แทงจุดแข็งละถนัดนัก
จุดแข็ง
อือฮะ หัว เข้ามา
ฟันมันเข้าไป
ต้องเซกันบ้างละ แฮะฮะ โอ้ไม่ใช้กับดักหมดไปแล้วอ่ะ
ผมไม่ได้พกกับดักมาอยู่แล้วโอ้
ว้าว เมื่อกี้ไม้ท่าคูลมากเลย
จ้า
โจ๊กกลางหัวพอดีเลย
โอ้เก่งเก่งเก่ง เนี่ยมันตายเพราะคุณเลยนะเนี่ย
อืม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  ทั้ง quest คือเอาแต่ถ่ายรูปแล้วก็วิ่งวนไปวนมา <laughs> แล้วก็รับมีดอะ
เฮ้ยถ้ารับมีดก็แปลว่าคุณได้ตีเยอะไง
อืม
หรือเปล่า
<laughs>
เอ้ยวิ่งวิ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่จะแอคท่านี่หว่า โอ้ ใต้แสงดาว ไม่มีใครมาเข้าเฟรมกับไม้หน่อยเหรอ
ไหนไหน
อยู่ที่หัวมอน
ไม่ชุบ
หัวมอนตัวสุดท้าย